HistoryHunt Podcast เล่าเรื่องประวัติศาสตร์ง่ายๆ สไตล์ผมเอง สวัสดีครับ ผมต้าวัฒไทยครับ และนี่คือปริศนาโบราณคดี รายการที่ผมจะนำเอาคำถามเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และโบราณคดีมาไขมาเล่าให้ฟังครับผม รู้สึกรู้สึกกันไหมครับว่าหลายวันมานี้เนี่ยเราได้เห็นได้ยินได้ฟังชื่อของอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิบ่อยกว่าปกติ จากที่เราจะคุ้นเคยกันในฐานะที่ต่อรถเมล์ที่ต่อรถตู้สมัยก่อนเป็นท่ารถตู้ด้วยถูกไหมฮะ หลายวันมานี้มีชื่อโผล่มาในฐานะสถานที่ที่มีการชุมนุมทางการเมือง มีการปะทะกันระหว่างฝ่ายเจ้าหน้าที่แล้วก็ฝ่ายผู้ชุมนุมแล้วก็มีการไปพ่นสีลงบนอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิด้วยถูกไหมครับ ทั้งในโซเชียลมีเดียเราก็เห็นบนหน้าจอทีวีเราก็เห็นตามหน้าหนังสือพิมพ์เราก็เห็นเหมือนกัน ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นโอกาสที่เหมาะที่เราจะมาคุยเรื่องนี้กันนะครับถึงความสำคัญของอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิถึงเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ภายในรูปทรงแปลกประหลาดของอนุสาวรีย์นี้หลังจากที่ผมเคยเล่าเรื่องของอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไปก่อนหน้านี้แล้วถ้ายังจำกันได้นะครับ ดังนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรู้จักอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิกันครับ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเป็นอีกหนึ่งอนุสาวรีย์ที่สร้างขึ้นในสมัยคณะราษฎรนะครับ ตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างถนนพหลโยธินถนนราชวิถีและถนนพญาไทครับ สร้างขึ้นเพื่อเทิดทูนวีรกรรมของทหารตำรวจและพลเรือนที่เสียชีวิตในกรณีพิพาทระหว่างไทยและฝรั่งเศสในเรื่องการปรับปรุงพรมแดนระหว่างไทยและอินโดจีนฝรั่งเศสหรือที่รู้จักกันในชื่อของกรณีพิพาทอินโดจีนหรือในต่างประเทศจะเรียกว่าสงครามฝรั่งเศสไทยครับ เกิดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ถึงวันที่ เก้า พฤษภาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ครับซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยมีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้น ห้าสิบเก้า คนครับ โดยพลเอกพระยาพหลพลพยุหเสนาเป็นผู้วางศิลาฤกษ์ในการสร้างอนุสาวรีย์แห่งนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ และจอมพล ป. พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ทำพิธีเปิดในอีกหนึ่งปีต่อมาคือวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นะครับสังเกตไหมครับว่าวางศิลาฤกษ์ และทำพิธีเปิดในวันเดียวกันก็คือ ยี่สิบสี่ มิถุนายนต่างกันแค่ปีเท่านั้นเอง เนื่องจากในช่วงสมัยนั้นเนี่ยวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนถือเป็นวันที่มีความสำคัญเป็นพิเศษเพราะมีสถานะเป็นวันชาติด้วยนะครับ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเป็นผลงานการออกแบบของหม่อมหลวงปุ่มมาลากุลสถาปนิกประจำกรมโยธาธิการและเป็นคนเดียวกันกับที่ออกแบบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยด้วยครับ สร้างบนพื้นที่ซึ่งในอดีตคือสี่แยกสนามเป้าโดยสร้างอนุสาวรีย์ขึ้นพร้อมกับวงเวียนนะครับดังนั้นวงเวียนและอนุสาวรีย์มีขึ้นพร้อมกันนะครับไม่ใช่มีอนุสาวรีย์ขึ้นมาทีหลังวงเวียนนะครับผม โดยแรงบันดาลใจในการออกแบบอนุสาวรีย์นี้มีอยู่ห้าประการด้วยกันนั่นก็คือปฏิบัติการของกองทัพทั้งสี่ปฏิบัติการอย่างกล้าหาญของกำลังพลโดยเฉพาะ อาวุธที่ทหารใช้รบเหตุการณ์สำคัญที่ต้องเปิดการสู้รบและความสนใจของประชาชนห้าประการนี้ครับผม นอกจากนี้จากคำบอกเล่าของบุตรชายหม่อมหลวงปุ่มมาลากุลก็คือนายธนูมาลากุลเนี่ยยังได้เล่าถึงอีกหนึ่งแรงบันดาลใจในการออกแบบอนุสาวรีย์นี้นั่นก็คือพระปรางของวัดอรุณราชวรารามด้วยครับ เพราะนอกจากจะเป็นสัญลักษณ์ทางพุทธศาสนาแล้วเนี่ย อนุสาวรีย์นี้ไม่สิต้องบอกว่าเจดีย์องค์นี้ยังเป็นสัญลักษณ์ของการกอบกู้บ้านเมืองให้ได้อิสรภาพการกอบกู้เอกราชและการสร้างบ้านแปลงเมืองขึ้นใหม่ด้วยครับซึ่งสัมพันธ์กับตำนานเรื่องของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่เดินทางมาถึงวัดอรุณในเวลาแจ้งและได้ตั้งราชธานีขึ้นใหม่ก็คือกรุงธนบุรีก่อนจะเริ่มกอบกู้บ้านเมืองขึ้นใหม่นั่นเองครับผม อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินี้สร้างขึ้นด้วยคอนกรีตเสริมเหล็กซึ่งเป็นเทคนิคที่นิยมในสมัยนั้นตกแต่งผิวนอกให้สวยงามด้วยหินอ่อนครับ มีความสูงจากฐานถึงยอดประมาณห้าสิบเมตรโดยรูปทรงแปลกๆที่เราเห็นเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากดาบปลายปืนครับ คิดตามนะครับมีดาบปลายปืนห้ากระบอก เอาดาบปลายปืนห้ากระบอกมาประสานกันโดยหันส่วนด้านออกส่วนปลายที่เป็นปลายดาบแหลมๆห้าอันมันก็จะประสานกันเกิดเป็นรูปทรงคล้ายๆกับกลีบมะเฟืองครับโดยเหตุผลที่ใช้ดาบปลายปืนเนี่ยเพราะดาบปลายปืนแทนความหมายของการต่อสู้อันแหลมคมที่ต้องใช้ทั้งปัญญาและอาวุธครับ บริเวณโคนดาบมีรูปปั้นของนักรบห้าเหล่าประกอบด้วยทหารบกทหารเรือทหารอากาศตำรวจและพลเรือนซึ่งมีขนาดใหญ่เป็นสองเท่าของคนธรรมดาหล่อขึ้นจากทองแดงนะครับ โดยผู้มั่นหล่อประติมากรรมทั้งห้ารูปนี้ล้วนเป็นลูกศิษย์ของศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรีทั้งสิ้นทั้งนายสิทธิเดช แสงหิรัญนายอนุจิตแสงเดือนนายพิมานมูลประสุขนายแช่มขาวมีชื่อโดยทั้งหมดอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของอาจารย์ศิลป์อีกทีครับ ส่วนฐานล่างของอนุสาวรีย์มีแผ่นจารึกซึ่งทำด้วยหินอ่อนโดยตัวอักษรหล่อขึ้นจากทองแดงจารึกรายนามผู้เสียชีวิตจากสงครามในระหว่างปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เช่นกรณีพิพาทอินโดจีนที่พูดไปแล้วรวมถึงสงครามโลกครั้งที่สองแล้วก็สงครามเกาหลีด้วยรวมทั้งสิ้นแปดร้อยเจ็ดชื่อโดยภายในอนุสาวรีย์จะมีห้องโถงที่ใช้เก็บกระสุนปืนใหญ่ซึ่งบรรจุอัฐิของทหารที่เสียชีวิตในกรณีพิพาทระหว่างไทยและฝรั่งเศสและมีรายชื่อผู้เสียชีวิตจากทุกสมรภูมิทั้งที่มีอัฐิและไม่มีอัฐิจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดพั สองร้อยเก้าสิบเจ็ด รายครับ พูดถึงอนุสาวรีย์ไปแล้วลองมาดูพื้นที่โดยรอบกันบ้างนะครับ เพราะอนุสาวรีย์นี้ไม่ได้ตั้งอยู่อย่างเดียวดายนะฮะ อนุสาวรีย์ตั้งอยู่บนแท่นฐานที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้าสิบเอ็ด เมตร มีบันไดทางขึ้นอนุสาวรีย์ทั้งสี่ด้านเลย โดยรอบมีการปลูกต้นไม้ดอกไม้อย่างสวยงาม และมีรั้วเหล็กล้อมรอบทุกด้านมีประตูทางเข้าทั้งสิ้น แปด ทางด้วยกัน ซึ่งประตูนี้ปกติจะปิดอยู่เสมอนะครับ จะเปิดเพียงปีละครั้งเดียวเท่านั้นคือในวันทหารผ่านศึก ซึ่งตรงกับวันที่ สาม กุมภาพันธ์ของทุกปี โดยองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก และครอบครัวทหารผ่านศึก ทหารนอกประจำการและผู้ปฏิบัติหน้าที่รักษาความมั่นคงของชาติ จะจัดพิธีวางพวงมาลาที่อนุสาวรีย์แห่งนี้เป็นประจำทุกปีในวันนี้ และเปิดโอกาสให้ทหารและครอบครัวของทหารผู้ล่วงลับ เข้าไปกราบไหว้แสดงความรำลึกถึงทหารที่จากไปได้ครับ เกร็ดน่ารู้อีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแห่งนี้ก็คืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไม่ใช่หลักกิโลเมตรที่ศูนย์ของกรุงเทพมหานครนะครับ หลายคนมักจะจำสับสนว่าอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเป็นหลักกิโลเมตรที่ศูนย์เพราะอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเป็นจุดเริ่มต้นของถนนพหลโยธินหรือทางหลวงหมายเลขหนึ่งครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยหลักกิโลเมตรที่ศูนย์ตั้งอยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับ ซึ่งออกแบบโดยคนคนเดียวกันนั่นแหละ แล้วก็สร้างในช่วงเวลาไม่ห่างกันมาก แต่ว่าเป็นคนละอนุสาวรีย์กันนะครับ อย่าจำสับสนนะฮะ ฟังกันจนจบแล้วหวังว่าจะรู้จักอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแห่งนี้กันมากขึ้นนะครับ เพราะเข้าจริงๆแล้วภาพจำของคนส่วนใหญ่กับอนุสาวรีย์ชัยเนี่ย มันจะไม่ค่อยเกี่ยวกับเรื่องของการเทิดเกียรติวีรชนเท่าไหร่ มันจะหนักไปทางเรื่องของคมนาคมใช่ไหมฮะ เพราะในสมัยก่อนเนี่ยมีรถตู้ที่วิ่งไปต่างจังหวัดด้วย แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว นะฮะ แต่ว่าก็ยังมีรถเมล์มี บี ที เอส อยู่ แล้วก็เป็นแลนด์มาร์คใช่ไหมฮะ เวลาจะนัดเพื่อนมานั่งกินข้าวมานั่งพูดคุยกันก็มักจะนัดอนุสาวรีย์ชัย เพราะว่าแถวนี้มีห้างใช่ไหมฮะ มีโรงพยาบาลด้วยนะครับ แล้วก็มีคอนโดใหญ่ๆด้วยในพื้นที่ใกล้ๆนะครับ แล้วก็ในระยะหลังก็จะมีเรื่องของการชุมนุมทางการเมืองด้วยตั้งแต่ปี ห้าสอง ลงมาเนี่ย ตั้งแต่สมัยนายกอภิสิทธิ์ไล่มาจนถึงนายกยิ่งลักษณ์ลงมาถึงนายกประยุทธ์เนี่ย ก็มีการชุมนุมทางการเมืองเกิดขึ้นในบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิอยู่บ่อยๆ ซึ่งอาจจะเป็นเพราะการเดินทางที่สะดวกเขามีรถเมล์หลายสายมาถึงมีรถไฟฟ้าด้วย หรืออาจจะด้วยชื่อของอนุสาวรีย์ชัยที่ดูเป็นมงคลว่าเกี่ยวกับชัยชนะด้วยก็เลยมักจะมาชุมนุมกันแถวนี้หรือเปล่าเรื่องนี้ผมไม่ทราบนะครับบอกก่อน และไม่ใช่แค่แค่อนุสาวรีย์ชัยหรอกครับยังมีอีกหลายอนุสาวรีย์เลยที่ไม่เป็นที่รู้จัก หลายคนรู้จักแต่ชื่ออนุสาวรีย์แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนหลายคนรู้ว่าอนุสาวรีย์นี้อยู่ตรงนี้แต่ไม่รู้สำคัญยังไงหรือหลายคนผ่านทุกวันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นอนุสาวรีย์ อย่างเช่นอนุสาวรีย์ทหารอาสาสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่ตั้งอยู่บนเกาะกลางถนนใกล้ๆกับโรงละครแห่งชาติแถวๆท่ารถเมล์สายห้าสามหลายคนก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ผมผ่านใหม่ๆผมก็คิดว่าเป็นเจดีย์เพราะมันหน้าตาเป็นเจดีย์สีขาวห้ายอดไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นอะไร หรืออย่างพระแม่ธรณีบีบมวยผมหลายคนก็ไม่รู้ว่าตรงนั้นเคยเป็นประปาสาธารณะหรืออุทกทานมาก่อน หรืออย่างแถวแถววงเวียนแถววัดพระศรีตรงแถว บี ที เอส วัดพระศรีรัตนมหาธาตุบางเขนหลายคนก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตรงนั้นเคยมีอนุสาวรีย์พิทักษ์รัฐธรรมนูญหรืออนุสาวรีย์หลักสี่อยู่ถูกไหมฮะ ไว้หาโอกาสเหมาะๆไว้จะมาเล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็ก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับไม่ว่าผมจะพูดหรือผมจะไม่พูดผมขอบคุณอยู่เสมอสำหรับทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาฟังไม่ว่าจะเป็นขาจรหรือขาประจำก็ตามไม่ว่าจะมากหรือจะน้อย ยังคงเป็นกำลังใจให้ผมหาประเด็นหาเรื่องราวมาเล่าให้ฟังอยู่เสมอนะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่องทางของ HistoryHunt ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นใน YouTube หรือใน Facebook รวมถึงใน Spotify Google Podcast Apple Podcast ในชื่อเดียวกันทั้งหมด HistoryHunt นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะ ใครที่ตามใน YouTube ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ใครอยากฟังเรื่องอะไรหรือมีคอมเมนต์แลกเปลี่ยนติชมใน YouTube หรือใน Facebook ผมคอยอ่านอยู่เสมอไม่ว่าจะเยอะจะน้อยอาจจะช้าบ้างแต่อ่านอยู่เสมอนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ